เอ วันนี้มีอะไรบ้างนะ มีหอพักใหม่ด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันค่อยเปลี่ยนพรุ่งนี้ดีกว่า รู้สึกว่าที่นี่เจ้าของหอพักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่ะ อืม <gasps> โอ้ วันนี้ตอนเย็นห้าสี่โมง ฉันจะต้องไปเดินทางไกลนอนพักค้างคืนกับคุณครูเหรอเนี่ย เย้ และมีพี่ๆไอดอลด้วย ว้าว ฉันชอบมากๆเลยล่ะ ถ้างั้น ไปเตรียมของดีกว่า อืม แล้วมีคนรับเลี้ยงไหม รับเลี้ยงน้องหมา ไม่รู้สิ ไปเก็บของก่อนดีกว่า ลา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  อืม พรุ่งนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลย แล้วเดี๋ยวฉันก็ต้องจ้างคนดูแลน้องหมามาอีก เฮ้ย เปลี่ยนทั้งหอ เปลี่ยนทั้งกระเป๋า โอ้ย จะเป็นลม ฉันไม่ได้เปลี่ยนหอสิ ฉันจะย้ายไปอยู่บ้านแล้ว ดีใจมากๆ ลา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  เจ้าหมา เดี๋ยวเธอจะต้องอยู่กับพี่เลี้ยงนะ เลือกชุดดีกว่า เอ๊ใส่ชุดไหนดี ชุดดอกไม้ดีไหมนะ เอออาจจะเลอะไปนิดหน่อย เจ้าหมานั่งนิ่งเหลือเกิน เออ เดี๋ยวเธอจะไม่ได้อยู่กับฉันนาน โอเคไหม ฮึ่มฮึ่มฮึ่มโอเค โอเค หาโทรหาคนรับเลี้ยงก่อนละกัน ลองหาดูก่อนว่ามีใครบ้าง สวัสดีค่ะ พอดีจะมาขอให้รับเลี้ยงน้องหมาประมาณสามวันสองคืนนะคะ ได้ไหมคะ โอ้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ จะให้มาเลยไหมคะ แล้วแต่ค่ะ ปิดแล้วเออเจ้าหมาน่ารัก อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า รับเลี้ยงน้องหมาสามวันสองคืนนะคะ ได้เลยจ้า เอ่อ พรุ่งนี้หนูจะต้องเปลี่ยนหอหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะในวันพรุ่งนี้ ได้เลยค่ะ อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ที่นอนเนี่ยก็จะเป็นที่นอนหนูเลยนะคะ พี่นอนคืนนี้ก่อน ส่วนพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวหนูบอก location หอนะคะ แล้วพี่ก็พาน้องหมาของพี่เนี่ย เอ้ย น้องหมาของหนู ที่พี่เลี้ยงไว้เนี่ย ไปอยู่ที่หอได้เลยนะคะ และหนูก็จะต้องเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ หน่อย ขอบคุณมากนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ อืม ที่นอนก็จะเป็นที่นอนของน้องเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะคุณพี่ คุณพี่ใส่ชุดสวยไหมคะวันนี้โอ้สวยค่ะ เอ๊ะ มาทำเป็นถามเรา คุณพี่เขาเป็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า โอ้กระจกสวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ซื้อมา หนึ่ง หมื่นบาทเลยค่ะ ว้าว น้องคุณน้องก็มีตังค์เยอะเหมือนกันนะคะ เพิ่งได้เรียนถึงมหาลัยก็มีตังค์เยอะแล้ว ค่ะ คุณพี่คนนี้แปลกๆนะ แต่ จ้างมาแล้วอะ ช่างเถอะ คุณน้องพูดอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะเปล่า โอเคแค่นี้ก็ว่าคุณพี่นะคะ โอ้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 ค่ะ พี่เขาแปลกๆโอเคเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวโทรเรียกคุณพี่หน่อย เอ๊ะ ฉันขอหยิบโทรศัพท์หน่อย ฮัลโหลค่ะคุณพี่มาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ฉันทำของโลกไปหมดเลย ฮะ เจ้าหมา ฉันจะไม่ได้อยู่หลายวันนะจ๊ะ โอเคค่ะคุณพี่ เย่มาแล้ว สวัสดีค่ะ รับเลี้ยงอะไรนะคะ ใช่ค่ะหนูต้องรีบแล้วนะคะสี่โมงแล้วค่ะ หนูไปสายแน่นอนเลยค่ะ รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อาหารก็อยู่ด้านบนนะคะ โอเคค่ะ ไปเจ้าหมา บ๊ายบายนะเจ้าหมา นี่ถึงแล้ว โอ้มาเลย ใช่คุณ แก้มที่ จองแบบส่วนตัวไว้หรือเปล่าครับอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณหัวชมพูครับ ใช่ค่ะ โอเคครับ ไปดีกว่า ลาลาลา ทำไมพวกเธอไม่เอากระเป๋ามา คิตตี้ทำไมเธอไม่เอากระเป๋ามาล่ะ คุณครูด้วยอ๋อ ของครูเอาของมาแล้วอะค่ะเพราะว่าครูต้องไปดูสถานที่ว่าดีไหม นะจ๊ะ แล้วคิตตี้ล่ะ อ๋อ ฉันเนี่ย แบ่งมากับเพื่อน อ๋อ นี่ใส่ของพอเหรอ ตั้งสามวันสองคืนฉันนี่ฉันใส่มาก็ไม่พอแล้วนะ นี่ไง
พอสิ
ของครู โอ๊ยพูดพร้อมกันอย่างเงี้ยจะได้ยินเหรอ คิตตี้บอกอะไรนะ ฉันบอกว่าพอสิ สามวันสองคืนฉันไม่ได้เอาของอะไรมาเลยนะเธอไม่บำรุงหน้าอะไรเลยเหรอ โอ้ไม่อะ ส่วนของครู ครู เอาไว้แล้วล่ะ รู้เปล่าที่นี่มีพี่ๆไอดอลวง เอ บี ซี ดี ด้วยนะ ว้าวดีใจดีใจ กางเต็นท์กันเลยเอาไหม ได้ เฮ้ย เสียงเพลงดังมากเลย โอเค นักเรียนเดี๋ยวไปเอาเต็นท์ที่โต๊ะ หน้าร้านขายอาหารกลางวันนะ โอเคค่ะคุณครู ไปกันเพื่อน เคเคเค วางของก่อนแล้วกันนะ วางวาง ค่ะของหน้าร้านอาหารกลางวัน อาหารเย็นอาหาร เช้าด้วยสิ โอ้ยคุณครูเขาก็ มันก็เป็นอาหารเหมือนกัน จะนั่งเลยเหรอโซเฟีย โซเฟียลุกขึ้นเขายังไม่ได้ให้กิน จ้า จ้า ลิลลี่ หยิบสิ ทำไมไม่หยิบกัน ฉันรออยู่ ให้เพื่อนหยิบเลยนะ เอาอย่างนี้ไหม ใครหยิบได้ก่อนคนนั้นไปเลย เอาอันนี้ เอาอันนี้ อันนี้ เฮ้ย ฉันต้องเอาสีเขียวอีกแล้ว เขียวขจีเลย ไปกัน ทางนี้ทางนี้ มาแล้วค่ะคุณครู ขอโทษที่ช้านะคะ พอดีเพื่อนเขาเหม่อลอยกันอยู่ หนูเป็นคนใจดีให้เพื่อนหยิบก่อนค่ะ แต่สรุปก็หยิบคนแรก เฮ้ย ไม่เหนื่อยใจกับเธอจริงๆนะ โซเฟีย ลิลลี่ คิตตี้ ครูค่ะแล้วมีมี่หายไปไหนคะ มีมี่เขาไม่มา เขาไม่สบาย ค่ะ ชอบเสียงเพลงนี้จัง โอ้สนุก มีฟองอากาศด้วย มากางเต็นท์กันเถอะเพื่อน ฉันกางตรงนี้ วางอาหาร ถ้าฉันกางหน้าห้องน้ำเลย เวลาปวดฉี่จะได้ทะลุเต็นท์ออกมาได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า จะหลับไปเหรอ โซเฟีย ไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวคิตตี้ เธอพูดชื่อเพื่อนผิดหรือเปล่า ฉันชื่อลิลลี่ไม่ใช่โซเฟีย โอ้ขอโทษ หน้าคล้ายกันจัง ตรงกลางอยู่นั้นแหละ ฉันวางของไว้ละกัน เดี๋ยวฉันน่ะ นี่ โซเฟีย ฉันจะเสียสละให้นะ โอเคลิลลี่ เธอนอนเต็นท์ฉันเลย ขอบคุณมาก ฉันลองนอนแล้วสบายมากเลยเมื่อกี้ บาย วันนี้ครูไม่ได้นอนล่ะ เพราะว่าครูจะต้องตรวจสำหรับเด็กคนอื่นๆด้วย น่าสงสารจังคุณครู ฉันจะวางของดักเต็นท์ไว้อย่างนี้เลย จะได้ไม่ต้องมีคนมา ไหนลองนอนหน่อยสิ โอ้ดีเวอร์ ไปกัน เอ้ากลางอีทำไม ฉันจะวางไว้ตรงนี้ ก็ฉันจะเอาชุดก่อน นี่คือชุดของฉัน นี่ของเธอ นี่ของฉัน ของเธอ จบ ปิด เก็บ ไปครูจะพาไป อีกฝั่งหนึ่งล่ะ โอ้ไปกัน นี่ขึ้นรถไปเลย ไม่ขึ้นหรอ คิตตี้ ขึ้นขึ้นขึ้นขอโทษ ฉายาเหมือนคนที่สอง โอ้ไม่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  ไปกัน go ถึงแล้ว ฮ่า แอบยกด้วย ฮ่า ที่นี่เนี่ยมีพี่พี่ไอดอลที่เธอชอบด้วยนะ วง A B C D A B C D เหรอคะ หนูว่าแปลกๆแล้วชื่อวง A B C D โอ้ พี่เขา เออเปล่าจ้าวง A B C D เฉยๆ อ๋อค่ะ ชื่อ A B C D เป็น เด็กๆเล็กๆชอบ ค่ะ โอ้แล้วเขาจะมากี่โมงเหรอคะคุณครู มืดจ้า <gasps> เย้ มืดแล้วพี่พี่ไอดอล A B C D มาแล้ว ไปดูกัน พี่พี่ A B C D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  เย้ครูไม่ไปเหรอคะ ไป ไปจ้า ไปจ้า ไปไปไป Go โอ้ พี่พี่วง A B C D สองคนแล้วมีพี่พี่วง E F G ด้วย ครูหาย ไป ติดไมค์หน่อย ย้ายที่ย้ายที่ อยู่ด้วยเพื่อน ตึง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 ครูชอบวงนี้ด้วยมากละ ขึ้นมาบนเวทีสิครับ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เย้ ขึ้นสิ ขอบคุณพี่ เอ บี ซี ดี มาก ปึ้ง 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 สนุกเวอร์ ว้าว เย้